วิ่งไป วิ่งไป รอด้วย ดูดิมึงทิ้งกูไปแง่เลย
The location
เราพักข้างบนนู่น อ่ะโอ้โห เอาสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
เอาเอานอนแล้วเหรอ เอาเดี๋ยวเอาสวัสดีครับ ผมเก็บหลักฐานหน่อยนะ เดี๋ยวสำรวจกัน เอารอรอคอนคอน โอ้ เอาจนได้ไหม
ในกระทะ
ไม่ได้ต้องเดินเบาๆเผื่อเจอฝูงกลางทาง
ดูความพร้อมเลย เดี๋ยว ไปกี่โมงแล้วเนี่ย ตีสี่สี่สิบหก
ตีห้าพอดีอะ โอ้ยแข็งเลย
ฮัลโหล
กล้ามเป็นมัดๆเลย
อืม ไปขึ้นไหม
อืมทำมากี่ให้กินนะ ออกไหมวะเนี่ย ชาร์จเลยนะ
อืม
เออเดี๋ยวกดนาฬิกาก่อน
เฮ้ย จี พี เอส เจอยังไง
เดี๋ยว มาถึงนี่ยังจะเล่นเรื่อง จี พี เอส
แน่
ผมต้องคิดก็เลยเดินเขาอะพี่
เนี่ยแมคโครเนี่ยไม่ได้มาใช้หรอกมาถึง
ส่งมาส่ง
ได้ดี
เดี๋ยว ไป เดี๋ยวสว่างเจอกัน
รู้เรื่อง ตัดลงมาที่สุดพอดี
หายหน้าผู้ประสบภัยกัน อ่ะมองกล้องหน่อย
ครับผม
ผมอย่ามองแล้วกล้องไม่เห็น โอเคมุมนี้สวย อ่ะ
จ็อกเส้นเบาๆนะ เฮ้ยทำไมจ็อกขึ้นแล้วน้ำมันก็ได้ก็ได้ก็ได้ครับ
ไม่ได้รีดอากาศออก นี่ต้องรีดอากาศออก
นี่
เอาเหรอ รีดแล้วพี่ดูดทิ้งแล้วนี่ไง
ไป
ต้องความสูงนะ
นี่ครับ ความฟิตผลจากการวิ่งสิบโลทุกวัน ทำให้เราผ่านห้าร้อยเมตรแรกมาได้
พอดีใจ
รูทร้อยมาวนอยู่ตรงนี้สองรอบ
เหรอ
ครับลงมานี่เราไปไหนไม่รู้ แล้วกลับมานี่อีก ก็ลงมาอีก
อ่ะเตรียมตัวไว้เลยตัว
ประมาณโลที่ แปดสิบกว่า
เนี่ยจำ feel นี้ไว้นอนสามชั่วโมงเลย
โอ้โห
แล้วมาวิ่ง
สุดยอด
feel แบบอึนๆเนี่ยนะ
เออเหมือน
ตอนนี้กูก็อึนนะเนี่ย
เหมือนวิ่งไปแล้วทั้งคืนเลย เพียงแต่ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อ
อึนๆสามจุด แม่มีอัด
มันจับภาพให้ป่าวะ หนึ่ง มันจะต้องส่งขึ้นมาป่าวะ เนี่ยดอกเนี่ยเราก็แทบตึกตักตึกตักเนาะ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วตัว
ใช่ไหม
ก็มีแขนด้วยส่งมา
อันนี้ไม่ได้
แหม
ของคอมบอดี้
ประคองคอบอดี้แม่เอามาได้ใช้แล้วเว้ย
เอาไปฝึก จะได้กิน
เป็นไงบ้างครับ ครึ่งทาง
โอ้โห ช่วงเมื่อกี้ขึ้นมานี้ เดี๋ยวผมต้องไปทำบทเป็นคนโดนสัมภาษณ์ก่อนเนาะ ก็สี่ร้อยสามสิบห้า
ยังไม่ได้คิด
เมตรนะความสูง ช่วงต้นนี้ถือว่าเหนื่อยอะ
ทะเลหมอก
เหมือนเรามาดีๆแล้ว
ใช่ไหม
เจอเจอเนินมายันหน้าใช่ป่ะ
เจอ เจอเนินเลยใช่ใช่ ต่อไปก็เนียนๆแล้วฮะเอาตัวเอาหน่อย
อ่ะ คลอดเขาคลอด
คอน สวัสดีครับ
นี่
หลังจากหลังจากตะนาวศรียังไม่ได้มาถึงตรงนี้
หล่อเลย เอ้ย
อ๋อ
เป็นยังไงรู้สึกไงบ้าง
ได้มาเจอลม
เดี๋ยวมาเจอ
อ่ะ
ครับเดี๋ยวปีนี้มาแก้แค้นแน่นอนร้อยสิบครับร้อยสิบ
อ่ะดู อ่ะชมวิวหน่อย วิวสวย สวัสดีครับ
ดีครับ
โอ้ยมีอะไร โอ้ตรงนี้สวย ครึ่งทาง
สุดยอดเลยพี่
ยังยังยังไม่สุด
หมายถึง
ยังไม่สุด
อ๋อ
เพิ่งครึ่งทางยังไม่สุด
แล้วใช่ไหม โอเคคงเจอกันที่ปลายข้างบนพอดีพี่
มีใครมาบ้างอะ
มีใครมาบ้างใจ
เช็คชื่อเลยเช็คชื่อ
ไม่ชื่อชื่อ พี่ท็อป อ่ะ พี่ทำไมเสียงพี่ชาติดูอ่อยๆอะตาย เสียงพี่ชาติบอกไม่ไหวว่ะ
อะไรวะแค่นั่งรถมึงยังไม่ไหว
พี่ชาติจะไม่ไหวแล้ว
กูไม่ไหวจริงด้วย
พี่ชาติเจอกันข้างบนนะพี่
ทั้งนี้ มาดูโปรลงเขานะครับ ดูใครจะหน้าทิ่มคนถ่ายหรือคนวิ่ง ใครจะคว่ำ ไอตัวมา คนถ่ายหรือคนวิ่งแม่งใครจะหน้าทิ่มวะ ใครบอก runner journey แบบพี่หนุ่ม runner เจอแน่ เอา เอาทุกคน รออีกเดือนหนึ่ง <laughs> ที่แม่งจะเยอะเยอะจัด
ด้วยเดินด้วยครับ
รอ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยเนาะพี่ก็เหนื่อย
ก็เหนื่อยบางทีก็ขอพ่อพ่อพักครับ
อืมกระโดดขึ้นหลังพ่อเลย จบเลย เอาจานตัวไปแล้วไปพี่
เอาไปละ ไปเดี๋ยวเจอข้างบนครับ
ครับผม
ครับ บ๊ายบายครับ
พืชไม่มีเลยว่ะ
เออให้แม่งอัธยาศัยดี ให้ปสองแม่งพูดจาดูใช้ได้เลย
ดูน่ารักดูอืม
พ่อแม่สอนมาดี จริงนะ
ใช่พี่
ให้แบบให้เจอคนมีประสบการณ์
คือไม่ต้องดูใครใช่ไหมพี่ดูพ่อแม่
อ่ะใช่ใช่ใช่ โหนี่ดูไม้เขาแม่ง
เด็กพูดดีไม่ดีไง
ที่เอารถมาวิ่งได้
โอ้มันต้นอะไรอืม
<laughs> สูงเลยเนี่ย
โอ้ถ้าถ้างั้นเขาก็ต้องลงข้างล่างเงี้ยพี่
อ่ะเห็นหมอกแล้ว
ผมออกได้เลยพี่